แนะนำ ถ่ายเป็นวิดีโอแทน
ขนมอะไรก็ไม่รู้ ไอเนี่ยเมืองไทยกำลังฮิตอยู่แต่ไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะ ไอสามชั้นเนี่ย
โมจิไม่ใช่อะไรนะ
ไม่ใช่อะไรอ่ะ
เหมือนจะเป็นโมจิแต่ไม่ใช่ใช่ไหม
เออ30 บาทเอง
อันนี้เรามากินอาหารเย็นใช่ไหม
ใช่ ชิ้นละ100ขนมเค้กโดยประมาณ
เนี่ยพยายามเดินให้มันช้าเดินกล้องให้ช้าเลย
เออไม่งั้นเวลาฉันดูแล้วเวียนหัวมากเลย ก็ดูน่ากิน จริงๆน่าจะไปถ่ายร้านแมคโดนัลล์เมื่อกี้แมคโดนัลล์ก็สวย
ฉันกลัวแมคโดนัลล์มันจะไม่ถ่ายดิ จะไปยืนเล็งๆเงี้ย เดี๋ยวก็เปรี้ยงออกมา จริงเหรอ
กลัวว่า